เรื่องถัดไปนะครับ มีชื่อว่าเรื่อง ผีตามอาฆาตแห่งโรงเรียนประจำ เป็นเรื่องราวของใบเฟิร์นนะครับ ในสมัยที่เธอเรียนอยู่ชั้นม.5 ของโรงเรียนแห่งนี้ เข้าเรื่องเลยนะครับ ที่โรงเรียนประจำแห่งนี้ตั้งอยู่ในจังหวัดแห่งหนึ่ง บรรยากาศโดยรอบเต็มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้า ที่คอยให้ร่มเงา แม้ในเวลากลางวันก็จะดูสงบและร่มรื่น แต่ในยามค่ำคืน ความเงียบสงัดกลับกลายเป็นความวังเวงที่น่าขนลุก เรื่องของเรานะครับ จะเกี่ยวข้องกับใบเฟิร์น ในสมัยที่เป็นนักเรียนชั้นม.5 เป็นผู้ที่มีความสนใจเรื่องลึกลับเป็นพิเศษ ใบเฟิร์นเป็นเด็กสาวที่ช่างสังเกต และมักจะได้รับรู้ถึงบรรยากาศแปลกๆที่คนอื่นมองข้ามอยู่เสมอ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อมีข่าวลือแปลกๆ แพร่สะพัดในหมู่นักเรียนหญิง เกี่ยวกับห้องน้ำห้องสุดท้ายของชั้นสองในอาคารเรียนเก่า มีนักเรียนหลายคนเล่าว่าในช่วงกลางดึก พวกเธอจะได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบา เสียงกระซิบที่ฟังไม่รู้เรื่อง และบางครั้งก็รู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ แม้ว่าห้องน้ำห้องนั้นจะถูกล็อกไว้ และไม่มีใครใช้งานแล้วก็ตาม ตัวใบเฟิร์นเองก็เคยได้ยินเรื่องเหล่านี้ครับ ในตอนแรกเธอก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก จนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังเดินกลับหอพักหลังจากหนังสือที่ห้องสมุด เธอรู้สึกถึงลมเย็นเยือกพัดผ่านบริเวณห้องน้ำห้องนั้น ทั้งๆที่ประตูหน้าต่างทุกบานปิดสนิท ความรู้สึกขนลุกแล่นไปทั่วร่าง ทำให้เธอเริ่มสงสัยในเรื่องเล่าเหล่านั้นมากขึ้น ว่ามันมีจริงหรือเปล่า ด้วยความสงสัยใคร่รู้ครับ ใบเฟิร์นเริ่มสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับห้องน้ำห้องนั้น เธอสอบถามจากรุ่นพี่และนักเรียนเก่าๆที่จบไปแล้ว จนได้ความว่า เมื่อหลายปีก่อนนั้น เคยมีนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าแป้ง ทำการฆ่าตัวตายในห้องน้ำห้องนั้น สาเหตุของการจบชีวิตของเธอนั้น มาจากการถูกเพื่อนร่วมห้องกลั่นแกล้ง ถูกบูลลี่อย่างหนัก ทั้งเรื่องส่วนตัว การเรียน และรูปลักษณ์ภายนอก แป้งเป็นเด็กสาวที่ค่อนข้างเก็บตัวและอ่อนไหว เธอทนแรงกดดันไม่ไหว จึงตัดสินใจจบชีวิตเองในห้องน้ำห้องนั้น เรื่องเล่าที่น่าสะพรึงน่ากลัวยิ่งกว่า ก็คือมีคนบอกว่า ในทุกคืนวันพฤหัสบดี ซึ่งเป็นวันที่แป้งเสียชีวิต วิญญาณของเธอจะปรากฏตัวออกมา เพื่อตามหาคนที่คอยรังแกเธอ และใครก็ตามที่บังเอิญเข้าไปในห้องน้ำห้องสุดท้ายในคืนนั้น จะมีโอกาสได้เห็นเธอ ยืนอยู่หน้ากระจก พร้อมกับรอยแผลเป็นที่ข้อมือ วันเวลาผ่านไปครับ จนถึงคืนวันพฤหัสบดี วันหนึ่ง บรรยากาศในโรงเรียนดูเงียบสงบเป็นปกติ ใบเฟิร์นตัดสินใจที่จะพิสูจน์เรื่องเล่าเหล่านี้ด้วยตัวเอง ว่ามันมีจริงหรือเปล่า เธอแอบออกจากหอพักในเวลากลางดึก และเดินไปยังอาคารเรียนเก่า ท่ามกลางความมืดที่ปกคลุมทั่วทุกพื้นที่ มีเพียงแค่แสงจันทร์นะครับ ที่ส่องลอดลงมาผ่านหน้าต่างเท่านั้น เมื่อใบเฟิร์นมาถึงห้องน้ำชั้นสอง เธอรู้สึกถึงไอเย็นที่แผ่ออกมาจากข้างใน แม้ว่าประตูห้องน้ำจะถูกปิดล็อกอยู่ก็ตาม เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ฟังแล้วดูเศร้า ราวกับมีใครบางคนกำลังร้องไห้อยู่ข้างในนั้น ใบเฟิร์นค่อยๆเอื้อมมือไปจับลูกบิด แล้วลองหมุนมันเบาๆ แต่ก็เปิดไม่ออก อาจจะด้วยความกล้าหรือความประมาทอันใดก็แล้วแต่นะครับ ใบเฟิร์นตัดสินใจมองลอดช่องประตูเล็กๆเข้าไปข้างในห้องน้ำ แล้วสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอรู้สึกเย็นเยือก ในความมืดสลัวนั้นนะครับ เธอเห็นเงารางๆของร่าง คน ยืนหันหลังอยู่หน้ากระจก เงาของผู้หญิงคนนั้น มีผมยาวสยายลงมาปกคลุมที่แผ่นหลัง ทันใดนั้น เงาที่ยืนอยู่หน้ากระจก ก็ค่อยๆหันหน้ามา แม้จะเป็นในความมืด ใบเฟิร์นก็รู้สึกได้ถึงสายตาที่จ้องมองมาอย่างอาฆาตพยาบาท สิ่งที่ทำให้เธอแทบกรีดร้องออกมา ก็คือรอยแผลเป็นที่ข้อมือของผู้หญิงคนนั้น มันเป็นรอยแผลที่ลึกและน่ากลัวมาก คล้ายกับเรื่องเล่าที่เธอเคยได้ยินมา ใบเฟิร์นรีบถอยหลังออกมาด้วยความตกใจสุดขีด เธอรีบวิ่งกลับหอพัก แทบไม่คิดชีวิต ในรุ่งเช้า เธอตัดสินใจเล่าเรื่องที่เธอเจอ ให้กับครูอ้อม ซึ่งเป็นครูประจำหอพัก ให้ฟัง เมื่อครูอ้อมได้ยินนะครับ ครูอ้อมมีสีหน้าตกใจเล็กน้อย แต่ก็พยายามจะเก็บอาการไว้ จนในที่สุด ครูอ้อมก็ยอมเปิดเผยความจริง ว่า ในอดีตนั้น มีกลุ่มนักเรียนหญิงกลุ่มหนึ่งที่กลั่นแกล้งแป้งอย่างรุนแรงจริง พวกเธอทั้งล้อเลียน กีดกัน ใส่ร้ายแป้ง จนทำให้แป้งรู้สึก โดดเดี่ยวท้อแท้และสิ้นหวัง ครูอ้อมเองก็รู้เรื่องนี้ครับ แต่ด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบ จึงไม่กล้าเข้าไปช่วยเหลืออย่างจริงจัง หลังจากที่แป้งฆ่าตัวตาย กลุ่มนักเรียนที่เคยรังแกเธอก็รู้สึกผิดและหวาดกลัว พวกเธอพยายามปกปิดเรื่องราวทั้งหมด และสร้างข่าวลือต่างๆ เพื่อไม่ให้ใครเข้าไปในห้องน้ำห้องนั้นอีก แต่ดูเหมือนว่า วิญญาณของแป้ง ยังคงวนเวียนอยู่ในโรงเรียน รอคอยการชดใช้ จากใครบางคนที่เคยทำร้ายเธอ